สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาให้คำตอบนะคะ พอดีมีคนถามมาว่า เราส่งอีเมลของ Gmail ไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะยกเลิกการส่งอีเมลได้ไหมนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราจะมาให้คำตอบนะคะว่าส่งไปแล้วยกเลิกได้หรือเปล่านะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบมือลั่นบ่อยๆนะคะ หรือว่าชอบส่งอีเมลผิดบ่อยๆนะคะ เราเนี่ยสามารถที่จะทำการเรียกคืนอีเมลได้นะคะ โดยใช้การยกเลิกการส่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการยกเลิกกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เรามาที่อีเมลของ Gmail ของเราก่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่โหมดของการตั้งค่าค่ะ โดยไปที่ฟันเฟืองตรงนี้นะคะ ฟันเฟืองการตั้งค่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้คลิกที่ดูการตั้งค่าทั้งหมดค่ะ ที่โหมดของการตั้งค่านะคะ ให้มาที่แท็บทั่วไปค่ะ จากนั้นมาที่คำสั่งยกเลิกการส่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราเลือกนะคะ ระยะเวลายกเลิกการส่งค่ะ จะให้ระบบเขาหน่วงอีเมลของเราไว้เนี่ยประมาณกี่วินาทีนะคะ ก่อนที่จะส่งไปยัง mailbox ของผู้รับนะคะ ในที่นี้จะเลือกที่สูงสุดก็คือ 30 วินาทีค่ะ เลือกได้เลยนะคะ จากนั้นให้เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ คลิกที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการตั้งค่าการหน่วงอีเมลของเราไว้ค่ะว่าเมื่อเราคลิกที่ส่งแล้วเนี่ยจะให้เขารอกี่วินาทีนะคะ ก่อนที่จะส่งไปยัง mailbox ของผู้รับนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองการส่งอีเมลกันนะคะ ไปที่เขียนเลยค่ะเอาถึงนะคะ เรื่อง เมื่อเราเขียนอีเมลเสร็จนะคะ เราจะทำการคลิกส่งใช่ไหมคะ ระบบจะทำการหน่วงไว้นะคะ เมื่อสักครู่เราตั้งเวลาไว้คือ 30 วินาทีค่ะ แล้วก็คลิกที่ยกเลิกการส่งนะคะ เราจะลองทดลองดูค่ะ ตอนนี้คลิกที่ส่งนะคะ ระบบก็จะทำการส่งขึ้นมาค่ะว่าจะยกเลิกไหมนะคะ หรือว่าจะส่งข้อความแล้ว เราก็ทำการคลิกที่ปุ่มเลิกทำค่ะ ภายในเวลา 30 วินาทีตามที่เราตั้งค่าไว้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ อีเมลของเราก็จะไม่ถูกส่งไปยังอีเมลปลายทางแล้วค่ะสำหรับการยกเลิกการส่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเมลเราเนี่ยได้ทำการส่งไปที่ถึง mailbox ของผู้รับแล้วเนี่ย จะไม่สามารถทำการยกเลิกได้นะคะ การยกเลิกเนี่ยก็ไม่ได้เรียกว่าการยกเลิกเสียทีเดียวนะคะ ก็คือการหน่วงเวลาในการส่งจดหมายนั่นเองก็คือ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราส่งผิดนะคะ ก็ให้มาทำการยกเลิกการส่งนะคะ ภายในเวลาที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราตั้งไว้ 30 วินาทีนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ายกเลิกไม่ทันในเวลา 30 วินาทีนะคะ อีเมลนะคะก็จะถูกส่งไปยังอีเมลของผู้รับค่ะ และเมื่ออีเมลไปถึงเมลของผู้รับแล้วนะคะ เราไม่สามารถทำการไปยกเลิกได้นะคะ เหมือนกับเวลาเราส่งข้อความใน LINE นะคะ ถ้าเราส่งไปแล้วเรายังสามารถที่จะคลิกยกเลิกได้ค่ะ แต่ว่าในกรณีของอีเมลนี้ไม่ได้นะคะทำได้แค่ยกเลิกตอนที่เรายังส่งไม่ถึงมือผู้รับนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่ชอบมือลั่นนะคะ ส่งอีเมลผิดบ่อยๆนะคะ ก็เป็นการแก้ไขเบื้องต้นค่ะ ภายในเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ